สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบโดราเอม่อน วันพระวันเจ้าไม่เว้นเลย จะดูแต่โดราเอม่อนเออคือดูในเนี้ยต้องดูเป็นการ์ตูนนะ มึงอย่าไปดูเวอร์ชั่นที่แบบมันฉายทางเว็บไอใจแอนกับซินิโออันนั้นไม่ดีนะ เอออย่าไปดูแล้วกัน <laughs> ไม่แนะนำนะ ต้องพูดกันว่าวันเนี้ยผมอยู่ที่สตูดิโอ เอส บี Post Pro นะครับ ผมตื่นเต้นมากๆ มันเป็นประสบการณ์อีกครั้งในชีวิตของผมนะ ที่เรียกได้ว่าอัปเกรดขึ้นนะ รอบที่แล้วเนี่ยผมพากย์การ์ตูนไปแล้วใช่ไหมผมเคยพูดแล้วว่ามันจะไม่จบแค่เรื่องเดียว และแน่นอนครับ วันนี้มันเป็นเรื่องที่สองนะครับ และเป็นเรื่องที่เด็กยุคใหม่กับยุคนี้ต้องรู้จักนะครับ Doraemon The Movie ครับ ภาคนี้มีชื่อว่าไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ เออ คือตอนเด็กๆอ่ะ เราเคยนั่งฟังน้านาเขาพากย์ไง ฟังเสียงน้าต่อยพากย์ใจแอน ฟังเสียงน้าพึ่งพากย์ชิซุกะ ฟังเสียงน้าติ๋มพากย์โดราเอม่อน ไม่คิดเลยครับว่าเราจะได้มาร่วมพากย์กับน้านาจริง ๆ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูบรรยากาศการพากย์เสียงข้างในว่า การได้พากย์กับเหล่าตำนานนะครับ ที่เด็กๆ ยุคใหม่ยุคนี้รู้จักเนี่ยมันเป็นยังไง การทำงานของพวกเขาในการพากย์การ์ตูนเนี่ยมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ วันนี้สนุกแน่นอนครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมาก อ่ะ ไปไปดูกัน ดูข้าวครับผม ดูไข่ดาวเนี่ยครับ นี่
มาคนทำหน้าที่เลย
คุณจะไม่ถามผมเรื่องเรื่องงานเลยว่าเป็นยังไง คือตอนนี้เขากำลังเซตฉากกันอยู่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์นะนะทีมพากย์ Doraemon ที่กำลังพากย์อยู่ข้างในนะครับ ผมก็พูดดังไม่ได้นะฮะ อืม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วันนี้รู้สึกว่า exclusive exclusive มากๆนะฮะ เพราะว่าอะไรเราเนี่ยได้เข้ามาดูก่อนนะครับ ว่าการทำงานจริง ๆ ของทีมพากย์การ์ตูนเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ อืม ก็อย่าลืมไปดูนะครับไดโนเสาร์ของโนบิตะนะครับ ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ
จำชื่อกันไม่ถูก
เขาจ้างมาพากย์จริงวะเนี่ยนะฮะก็ไปดูได้ครับ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับผม เดี๋ยวรอดูนะนะเสร็จนะนะนะกำลังพากย์กันอยู่เลยนะผมเนี่ยได้คิวตอนบ่ายนะฮะ ผมเนี่ยเขากำลังสัมภาษณ์นะฮะคนพากย์ชิซุกะนะครับ อยู่นะครับนี่ฮะแล้วก็ ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าคนที่สัมภาษณ์อยู่นี้คือคนนี้ครับเจอรี่ just do it
แชมป์แชมป์ไม่เจอรี่
แชมป์
ช่องชื่อดัง JZB Studio เคยมาแต่แบบมาแต่เสียงนะอันนี้ได้ออกหน้าด้วย
เด็กที่แบบอยากเป็นแบบ นักพากย์รุ่นใหม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
นักพากย์ใช่ไหม ว่าไม่ต้องเป็นหรอกครับ เพราะว่ายังไงก็เก่งไม่เท่าผม <laughs> หยอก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 
Watch out! Watch out!
ก็นั่นแหละครับฝึกบ่อยๆครับผม แล้วก็พยายามหาพื้นที่ ใน Facebook YouTube เพื่อที่จะลงผลงานของเราครับผมให้คนอื่นได้เห็นว่าแบบว่าเฮ้ยเราพากย์ได้นะ เรา ทำได้ถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเช็คตัวเองไปในตัวด้วยว่าเรา เขาเรียกอะไรอะอยู่ใน อ่าต้องฝึกอะไรต้องพัฒนาอะไรต่อไปให้หลาย ๆ คนช่วยคอมเมนต์นะครับ
ถ้าผมเป็นชิซุกะนะผมเอาผมเอาเดคิซุงิแล้วนะผมบอกเลยอะ
คนดี คนดี มันน่าเบื่อ
ตอนเด็กๆใช่ไหมเรานั่งดูโดราเอม่อนเนี่ยเราได้ยินเสียงน้าๆเสียงอะไรเงี้ยพอเราได้มาพากย์ร่วมกับเขาเนี่ยมันรู้สึกตื่นเต้นไม่คิดว่าเราจะได้มาพากย์กับเสียงที่คุ้นเคยตั้งแต่ตอนเราเป็นเด็กไงเออผมรู้สึกภูมิใจนะรู้สึกเหมือน mission ในการทำงานในการพากย์ผมเนี่ยมันก้าวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
JZB Studio ภูมิใจเสนอ
Just do it
บ้าไปแล้ว เราจะแลกช่องกันหนึ่งเดือนนะฮะ เราจะรอดูว่า
แลกช่องกันหนึ่งเดือน อืม
ช่องมันจะเป็นยังไงฮะ
เออ
ตอนนี้ไม่ทำอะไรฮะ
ผมมาพากย์เสียง พากย์เสียงโดราเอม่อน
พากย์เสียงเป็นอะไร
พากย์เสียงเป็นตำรวจอวกาศ
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาด
ตอนแรกนึกว่าภาพเป็นไดโนเสาร์
เป็นไข่เป็นไข่เป็นไข่
ก็เกือบแล้ว เกือบได้เป็น เออได้เป็นได้ ได้เป็นไข่ไม่ใช่
ไข่แตกอะ
โอ้โห
ต้องกรี๊ดระดับหนึ่งเลยปะที่แบบว่ามาพากย์โดราเอมอน
ครับผม ไม่ขนาดนั้นไม่ต้องกรี๊ดขนาดหมายถึงกรี๊ดอะไรกรี๊ดเสียงหรือว่า
กรี๊ดในใจกรี๊ดในใจเนี่ยมาเจอกับโดราเอมอน
กรี๊ดในใจกรี๊ดในใจกรี๊ดในใจเพราะว่าเราชอบโดราเอม่อนมาก ใช่ใช่เอ้ยตกลงใครสัมภาษณ์ใครวะ
เออ เอา
ใครสัมภาษณ์ใครวะ
แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาพากย์ครับผมมาถ่ายสัมภาษณ์ทีมพากย์
อ่า มาถ่ายสัมภาษณ์อ๋อ
เป็นกิจกรรมประจำทุกปี
อ๋อปีที่แล้วก็มา
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
มาตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดอ๋อ
ใช่ตอนที่น้าต่อยเซมเบ้กลับมาพากย์อีกรอบนึง
อ๋อ
ใช่ก็มาเจอ
รอบ ใช่รอบนี้ก็มาเจออีกรอบนึง
ใช่ใช่เวลาเพื่อนถามว่า
อืม
วันนี้ไปไหนก็บอกว่าเดี๋ยวไปหา Doraemon นี
อ๋อ่เป็นการ์ตูนที่หลายคนรู้จักนะ Doraemon เนี่ย
ไม่มีใครไม่รู้จักปะ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็โตมาเด็กยุคเก่ายุคใหม่เป็นการ์ตูนที่แบบดูได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะอืมแต่อย่าดูไอ้เวอร์ชันนั้นนะ
เออ ดังนั้น
หลอนตายอยู่
โดเร Doraemon Doraemon สามสิบ เอ็ก เอ็ก เอ็ก
อืม
คุณจะติดใจนะฮะโดยเฉพาะฉากชิซุกะอาบน้ำ
ฉากอื่นๆมีไม่จดจำ
ทีมงานโคตรแสบ
ครับผม
เสียงอะไร
โทรศัพท์ผมเอง
อ๋อ
ใครโทรมา
ไม่เห็นเลย
One eternity later.
นะเอา โอเค เอาถ่ายไม่ซุ่มไม่เสียงไง กำลังมุงกำลังเหม่ออยู่ครับ ตอนนี้ครับก็คิดว่าใกล้จะถึงคิวของผมแล้วนะฮะอดใจไม่ไหวแล้วครับอยากเข้าไปพากย์เต็มทีแล้วครับก่อนที่ผมจะง่วงนอนฮะ เอาครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปในห้องพากย์นะครับเพื่อพากย์การ์ตูนเรื่องนี้นะครับตอนนี้ตื่นเต้นมากใจสั่นตึกๆนะเพราะว่ารอบนี้มันคือโดราเอม่อนมันเป็นเรื่องแบบใกล้ตัวเราอ่ะคุณเออเป็นเรื่องที่แบบว่าอย่างที่ผมพูดไปอ่ะตอนต้นคลิปเลยนะครับว่าเด็กยุคนี้หรือยุคก่อนใครๆก็รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้นะเหมือนว่าเราเนี่ยเข้ามาใกล้ตำนานทุกทีนะฮะมาโอเคเดี๋ยวผมเข้าไปลุยตอนพากย์ละ
โอ้โหมันสู้มันสู้ว้ายว้าย
<laughs> อ่า อ่า
ไงก็ไดโนเสาร์นะ
ใช่ไม่น่าจะใช่ไดโนเสาร์
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยหายไปแล้ว
เอ้าหายไปแล้ว
เฮ้ยหายไปไหนอ่ะไม่เจอ
นั่นดิ
นั่นไง
อยู่ๆก็แวบ
เอาละครับโอ้โหจบไปเรียบร้อยแล้วครับกับการพากย์โดราเอม่อนนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เข้ามานั่งในห้องส่งตรงนี้เป็นห้องที่เหล่านักพากย์ในตำนานมาพากย์กันนะครับเมื่อเช้านี้นะครับเหงื่อที่มือเนี่ยยังออกไหลชุ่มอยู่เลยครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ Doraemon The Movie ที่มีชื่อว่าไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะนะครับฉายวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้สนุกแน่นอนครับภาคนี้ผมบอกเลยว่าดราม่ามากซึ้งมากถูกใจแฟนๆโดราเอม่อนแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์รวมไปถึงกด subscribe ช่อง เจ ซี บี และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
Track, now we gon' way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up.